กวีศิลป์คิดไม่ซื่อตอน หนูลูกใครอ่ะ แม่ไปผ่าตา พ่อมาผ่าคาง เสริมนมที่ห่าง รอยด่างลบหาย จมูกเสริมสัน ไขมันสลาย คิ้วหนามากมาย หญิงชายดูดี ศัลยกรรม ผิวดำเปลี่ยนสี ต้องอ่านช้าๆนะ ศัลยกรรม ผิวดำเปลี่ยนสี เสริมก้นให้มี ทุกที่ผ่าได้ พ่อจ๋าแม่จ๋า หนูมาจากไหน หน้าไม่เหมือนใคร ทำไมต่างกัน เด็กสัปดน ทุกคนล้อฉัน หนูร้องทุกวัน อดกลั้นน้ำตา แม่สวยพ่อหล่อ หนูท้อหนักหนา หรือเก็บหนูมา จากป่านาดิน พลาสติกเสริมหน้า นานมาทรัพย์สิน ต่อเติมทุกชิ้น ผลาญสิ้นเงินตรา ทำร้ายลูกน้อย ปมด้อยถูกด่า ถูกล้อถูกว่า เกิดมาผิดคน ก็ไม่รู้ว่าจะมีเรื่องนี้จริงๆไหมนะ <laughs> ก็พ่อแม่สวยหล่อมากเลย แต่เมื่อก่อนขี้เละขี้เหร่ แต่ลูกออกมาขี้เละขี้เหร่ทำให้ลูกสงสัยว่า พ่อจ๋าแม่จ๋าเป็นพ่อหนูแม่หนูจริงไหม <laughs> อะไรอย่างนี้นะ